ท้อนของคลื่น ก่อนหน้านี้เรียนรู้ไปแล้วนะครับว่ากฎการสะท้อนเป็นอย่างไร ในบทนี้จะศึกษาเฉพาะเกี่ยวกับ การสะท้อนของคลื่นในเส้นเชือก แบบที่1แบบปลายตึงอยู่กับที่ ตัวนี้นะครับตึงอยู่กับที่นะครับอันนี้แรงกำเนิดคลื่น นักเรียนลองสังเกตนะครับคลื่น ตกกระทบเคลื่อนที่ไปทางขวามือ แล้วมันก็จะสะท้อนกลับ มาทางซ้ายมือดูนะครับว่าเป็นอย่างไร ไปแล้ว สะท้อนกลับครับ เป็นอย่างไร เห็นไหมครับ ไปช้านะครับไปอีกครั้งหนึ่ง คือ เคลื่อนที่ไปทางขวามือนะครับเคลื่อนที่ไปทางขวามือ ปลายตึงอยู่กับที่นะครับปลายตึงแน่นแบบนี้นะครับ นี่คือผลของ คลื่นในเส้นเชือกที่เกิดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่าลักษณะการ สะท้อนกลับของคลื่นแบบนี้นะครับ นี่ดูนะครับขาไปแอมพลิจูดอยู่ด้านบนนะครับขาไปแอมพลิจูดอยู่ด้านบน ครับ นี่นะครับมาถึงตรงนี้ นะเขาเรียกว่ามีรอยต่อเกิดขึ้นแล้วครับถูกตึงอยู่กับที่ทีนี้ก็เกิดการสะท้อนกลับ การสะท้อนกลับครับ การสะท้อนกลับเห็นว่าแอมพลิจูด อยู่อีกด้านหนึ่ง นะครับนั่นก็คือแสดงว่าเฟสเป็นไงกันครับ เฟสตรงข้ามกัน มีเฟสตรงข้ามกัน ครับ และคลื่น เห็นไหมครับ ต่อไป ปลายตึงอิสระหรือปลาย ด้านปลายด้านนี้นะครับอิสระ นะครับอิสระ หรือมันเคลื่อนที่ได้อิสระนะทำเป็นห่วงคล้องไว้ ก็ได้ครับห่วงคล้องไว้มันก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับถ้าเป็นห่วงคล้องไว้มันก็เคลื่อนที่ได้อิสระ ครับว่าผลการเคลื่อนที่ จะเป็นอย่างไรดูนะครับ ไปแล้ว ไปแล้วคือตกนะครับ ไปแล้ว โอเคครับ เอาแหวนลดแอมพลิจูดตรงนี้นิดนึง นะครับสังเกตไหมครับว่าเกิดข้อแตกต่างกันอย่างไร นะครับเอาไปแบบปกติดูนะครับ โอเคไหมครับก็จะเห็นข้อแตกต่างกันว่าถ้าปลายอิสระ นะครับ คลื่นที่เกิดขึ้นเป็นไงครับคลื่นสะท้อนกับคลื่นตกกระทบมีข้อแตกต่างกันไงครับ คลื่นตกกระทบไปแล้วนะครับแอมพลิจูดไปแล้วอันนี้เท้าขวาแอมพลิจูดอยู่ข้างบนนะครับแอมพลิจูดอยู่ข้างบน สะท้อนกลับ แอมพลิจูดก็อยู่ข้างบน ครับแอมพลิจูดก็อยู่ข้างบนเหมือนเดิมครับสะท้อนกลับอีก เห็นไหมครับสะท้อนกลับไปกลับมาอย่างนี้นะครับโอเคนะครับนักเรียนสรุปได้ไหมครับว่าถ้าปลายอิสระแบบนี้ครับเฟสของคลื่นตกกระทบกับเฟสของ คลื่นสะท้อนมีเฟสเป็นไงกันครับ มีเฟสเป็นยังไงกัน มีเฟสเดียวกันครับ สำหรับ หัวข้อการ สะท้อนของคลื่นในเส้นเชือก ครับก็มีเพียงแค่นี้นะครับมีเพียงแค่นี้นะครับโอเคครับ สวัสดีครับ